วัฒนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลังอายุโตปะโตติโร วันนะโตปฏิภาณโท สุขันสัทธาธาเมธาเวสุขังโสติคาจติ อายุงทัตวาปรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีขายุยัสสวะโหติยะทายะตุปปชติติหะยัญจะโคตากินนาทินา สังฆามิโสปฏิ
ติตา
ทีคารตังหิตายาสัทธานาโสอุปกปติ โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เวตานาพุชาจักตาอุราราภารัญจะภิกขุนังมโนปฏินังตุเมหิ
ปุญญัง
ปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพ
เทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
สาธุ
เตรียมกราบรับพรสามครั้ง